สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้พวกเราผู้เล่น Minecraft มือใหม่ที่ไม่ใหม่ได้แก่ผมไอ พี่ฟ้าและคิมหัน จะมาเอาชีวิตรอดจาก Minecraft Hardcore Mode โดยเป้าหมายของพวกเราก็คือ การกำจัด Ender Dragon และเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ โดยที่ทุกๆ 10 วัน เราจะเพิ่ม add-on ขึ้นมา 1 อย่าง โดยที่เราจะใช้กงล้อสุ่ม add-on ที่ได้มาจากคอมเมนต์ที่เสนอมานั่นเอง และพวกเราจะไม่นอนเลยแม้แต่คืนเดียว จะเป็นยังไง ฝากกดติดตามและกด Subscribe ส่วนทาง TikTok ก็ฝากกดใจด้วยนะครับ เริ่มมาวันแรกเป้าหมายของพวกเราก็คือ การสร้างบ้านหนึ่งหลังและเอาชีวิตรอดภายในวันนี้ไปให้ได้ เปิดมาผมก็เริ่มตัดไม้ ส่วนพี่ฟ้าและก็คิมหันก็ออกไปตัดไม้เช่นเดียวกัน สิ่งต่อไปที่ผมจะทำนั่นคือการหาอาหาร พวกเราจำเป็นต้องมีอาหารถึงจะอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้ แต่ไม่รู้ด้วยเหตุประการใด ผมแทบไม่ต้องออกแรงหาอาหารเลย เพราะหมาป่าเป็นคนหาให้เราหมดแล้ว แม่ น่ารักจริงๆ สิ่งต่อไปเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นั่นคือหินนั่นเอง มันเป็นปัจจัยพื้นฐานของ Minecraft เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการคราฟขวาน pickaxe หรือแม้แต่เตาเผาที่เอาไว้เผาเนื้อนั่นเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อเรามีเตาเผาแล้ว นั่นคือถ่านนั่นเอง โชคดีมากที่คิมหันดันเดินไปเจอพอดีทำให้ผมไม่ต้องเสียเวลาในการหาถ่านเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเราได้ถ่านมาแล้ว เราก็ทำการคราฟเตาเผากันเลย เตาเผาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ ผมไม่รอช้าทำการเผาเนื้อทันทีเพื่อที่ได้เอามากิน เมื่อของของเราครบหมดแล้ว เป้าหมายของพวกเราใน Day 1 เลยก็คือการสร้างบ้าน เราจำเป็นต้องสร้างบ้านให้ทันก่อนที่พระอาทิตย์จะตก ไม่งั้นเหล่า monster มากมายจะเกิดขึ้นมา และเป้าหมายของเราก็จะยากยิ่งขึ้น แถมไม่พอยังมีสิ่งที่พวกเราบางคนอาจจะตาย หรือจะตายกันหมดได้อีก นั่นจะทำให้เรา game over ในทันที แต่โชคร้ายที่พวกเราไม่สามารถสร้างบ้านให้เสร็จทันเวลาได้ พระอาทิตย์ได้ตกดินเป็นที่เรียบร้อยทำให้ monster เริ่มถือกำเนิดขึ้น และการสร้างบ้านของพวกเรานับจากนี้จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ถึงแม้การสร้างบ้านในตอนกลางคืนจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเรา3คน แต่พวกเราก็สามารถฟันฝ่าจนสามารถสร้างบ้านที่สมบูรณ์ได้ พวกเราทั้ง3คนนึกขึ้นมาบนดาดฟ้าของบ้าน เพื่อมาดูแสงอรุณยามเช้าของวันต่อมา เป้าหมาย Day 1ของพวกเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นคือการสร้างบ้าน ในวันแรกพวกเราไม่มีใครตายเลยแม้แต่คนเดียวสำเร็จแล้ว ติดตามตอนต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกของพวกเรา Day 1 ของ Hardcore Mode เป็นอะไรที่สบายอย่างไม่คาดคิด แต่ว่าวันต่อไปคงจะยากลำบากแน่นอน นี่เป็นคลิปแรกของผมที่ตัดต่อ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรจะติเตียนก็แนะนำกันได้นะครับฝีมือการตัดต่อของผมอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น bye bye นะทุกคน